สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ปัญหาของต้นอินทผลัม ที่ อีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ หลายๆสวนนะครับไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมว่า เกิดจากอะไรนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสวนใกล้ๆกันกับสวนของผมนะครับ ก็เกิดปัญหา ตามที่ จะได้นำเสนอในวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ครับ มันจะมีก้านใบนะครับบางก้านใบนะครับ ที่เกิดเป็นด่างๆหรือว่าสีน้ำตาลแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ จะไม่เป็นทุกใบนะครับในก้านใบเดียวกันนะครับ นี่ครับ นะครับจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ ใบ ของก้านใบ บางใบนะครับก็จะแห้งไปนะครับ นี่ครับใบใกล้เคียงนะครับก็จะเริ่ม ครับมีรอย นะครับเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับยอด ที่ขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับแต่ยอดนี้จะ โดนหนักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ นะครับยอดที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับการใบ นะครับบางใบนะครับก็จะมีเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ในสวนของผมนะครับก็เพิ่ง เห็นในวันนี้นะครับ น่าจะเพิ่งระบาดนะครับ ได้ประมาณ1อาทิตย์นะครับท่านผู้ชม ครับ สาเหตุนะครับ ในช่วงปีแรกๆนะครับที่ ผมปลูกอินทผลัมใหม่ๆนะครับประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนั้นต้นยังเล็กอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ได้มี ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนั้นระบาดหนักหน่อยนะครับบางต้น ก็จะ หนักนะครับ ถือว่าเป็น อาการที่เกิดจากเชื้อรานั่นก็คือปลายเหตุนะครับ ก็มาในปีนี้นะครับ ก็ผ่านมาหลายปีนะครับก็เพิ่งมาพบนะครับ เป็นแบบ เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นเหตุจริงๆนะครับก็ไม่ใช่เกิดจากเชื้อรานะครับท่านผู้ชม นะครับจริงๆแล้วก็จะมี เป็นตัวหนอนเล็กๆนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับมูลของมันถ่ายไว้นะครับ นี่ครับมูล ที่ถ่ายไว้ใน ส่วนของใบนะครับท่านผู้ชม นะครับเมื่อตัวหนอนตัวเล็กๆตัวสีน้ำตาลนะครับ ได้ถ่ายมูลเอาไว้ในส่วนของใบนะครับ ถ้านำยาฆ่าแมลงนะครับมาฉีดนะครับคิดว่าเป็น อะไรสักอย่างนะครับ ว่าจะเป็น ยาป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับ ก็มาฉีดก็ไม่หายนะครับท่านผู้ชมก็จะลุกลามไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับว่า ไม่หายนะครับมีลุกลามไปยังต้นอื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ การแก้ปัญหานะครับ ที่จะไม่ให้ตัวหนอนนะครับที่อยู่ใน ใบนะครับ ในการแก้ปัญหานะครับ ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ที่ผมเคยทำมาแล้วได้ผลนะครับท่านผู้ชม จากต้นที่เคยเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะหายเลยครับท่านผู้ชมเป็นปกตินะครับ โดยการใช้กรรไกรนะครับตัด ใบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นโรคนะครับหรือว่า คาดว่าจะมีตัวหนอนอยู่ด้านในนะครับตัดออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดออกเลยนะครับ แต่เราจะไม่ตัดก้านใบนะครับเราจะตัดใบนะครับที่ มีปัญหานะครับท่านผู้ชม ตัดทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ตัดออกทุกใบนะครับท่านผู้ชม ใบไหนมีปัญหานะครับท่านผู้ชมตัดออกเลยนะครับ รวมทั้ง ใบนะครับที่ เกิดจาก แมลงตัว สีน้ำตาลนะครับที่เข้าไป ดูดท่อน้ำเลี้ยงในใบนะครับ โดยเฉพาะยอดอ่อนนี่มันน่าจะชอบนะครับท่านผู้ชมครับ ตัดเลยนะครับ ต้องตัดทุกใบด้วยนะครับที่มีปัญหานะครับ เมื่อเราตัด ใบที่ติดอยู่ กับก้านใบออกนะครับในใบที่ เกิดจาก แมลงตัวเล็กๆนะครับคือสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมเป็นแมลงตัวสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนที่มีปัญหานะครับก็ ตัดลงเลยนะครับ ก็จะเหลือแต่ตอที่ติดก้านใบแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูใบเปรียบเทียบนะครับที่ไม่ได้เกิดจากแมลง ตัวสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมที่ได้ถ่ายมูลไว้ใน ช่วงที่ เขาดูดท่อน้ำเลี้ยงจากใบนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากเชื้อรา บางชนิดนะครับที่ใบนะครับไม่เกี่ยวกับ แมลงตัวสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันจะเป็นอยู่ที่ ใบ นะครับในส่วนของก้านใบที่แก่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับตัวแมลงครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ใบที่ผมตัดออกไปนะครับ ในส่วนแมลงนะครับที่ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นนะครับก็จะกิน ตรงยอดอ่อนก่อนนะครับ ก็ลามมาถึงใบที่แก่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามสวนที่ไปดูนะครับสวนที่อยู่ ใกล้เคียงกันนะครับก็จะระบาดหนักมากนะครับท่านผู้ชม ก็เห็นอยู่มีอยู่2สวนนะครับ แต่เจ้าของสวนหมดปัญญานะครับที่จะ ตัดก้านใบ หรือว่าใบ ที่เป็นโรคนะครับที่เกิดจาก แมลงตัวสีน้ำตาลนะครับออกนะครับเพราะว่าระบาดเยอะมากนะครับ ลามไปทุกต้น จะไม่ทำให้ต้นตายนะครับท่านผู้ชมแต่จะทำให้ต้นนั้นโทรมนะครับ แล้วก็การออกดอกแทงจันทร์นั้นมีปัญหานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้นก็จะโตช้าด้วยนะครับท่านผู้ชม เราได้ใบ ที่มีปัญหานะครับ ออกมา กองไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมต่อไปก็จะนำไปเผาทำลายนะครับ เวลาใบ แห้งนะครับก็จะพับเข้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตัว หนอนนะครับตัวสีน้ำตาลนะครับก็จะหลบซ่อนอยู่ ด้านในนะครับ เมื่อเราใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ก็จะไม่โดนตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่นะครับใบที่ เขา ดูดทอมเลี้ยงคงไม่นานเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ตัวหนอนนะครับท่านผู้ชมตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือตัวหนอนตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม ที่เป็นต้นเหตุนะครับ นี่ครับ ตัวหนอนเล็กๆนะครับตัวสีน้ำตาลนะครับ นี่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับคือ ตัวต้นเหตุนะครับที่ทำให้ ใบนะครับ มีปัญหานะครับ ในปีแรกๆผมก็คิดว่า สาเหตุ เกิดจากเชื้อรานะครับสาเหตุหลักนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือต้นเหตุนะครับที่ทำให้ใบ นะครับเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แห้งไปนะครับตัวนี้แหละครับ พอกินเสร็จแล้วนะครับก็จะถ่ายมูลไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะทำให้ใบนั้น ติดเชื้อราหรือว่า ในตัวของแมลงหรือว่าเวลาแมลงตอนนี้เราก็ถ่ายมูลออกมานะครับ อาจจะมีสารบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ใบนั้น มีปัญหากลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ใบจะพับ แบบนี้นะครับแล้วตัวหนอนก็จะหลบ ซ่อนตัวอยู่ ในส่วนที่ใบพับนะครับท่านผู้ชมถ้าเราใช้สารเคมีฉีดพ่นนะครับก็จะไม่โดนตัวก็จะไม่ตายนะครับท่านผู้ชม ครับในหลายๆ ใบนะครับที่มานะครับก็จะมีหนอน ตัวสีน้ำตาลเมื่อสักครู่นะครับหลบซ่อนตัวอยู่ ด้านในนะครับ การแก้ปัญหานะครับเราก็ต้องฆ่าตัวหนอนนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อเขามี หลายใบนะครับ แล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ ในใบนะครับที่พับ แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ นะครับในการฉีดพ่นนั้นถือว่า ไม่ได้ผลนะครับฉีดพ่นยาฆ่าแมลงนะครับก็จะไม่โดนตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปั๊บแบบนี้นะครับ เมื่อฉีดพ่นยาก็จะไม่โดนตัวนะครับ ก็แก้ปัญหาไม่ถูกทางนะครับท่านผู้ชม ที่ผมเคยมีประสบการณ์นะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับทราบกันนะครับก็คือนำไป เผาทำลายจะดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่มีสวนอินทผลัมนะครับที่เป็นปัญหา ตามที่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ นำมา ทำตามผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วนะครับ ฉีดพ่นยาฆ่าแมลง นะครับทุก3วันก็ไม่หายนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า ตัวหนอนจะหลบซ่อนตัวอยู่ใน ส่วนใบที่พับไว้นะครับเมื่อเราพ่นยาจะไม่โดน ตัวนะครับท่านผู้ชมก็จะทำให้การแพร่ระบาดนั้น ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมก็อย่าปล่อยให้แพร่ระบาดจน มากเกินไปนะครับ จะลามไปทุกต้นทุกต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็ทำลายก่อนนะครับ ก่อนที่จะลุกลามไป เยอะๆนะครับ ก็จะเอาไม่ทันนะครับ ก็จะไม่ทำให้ต้นตายนะครับท่านผู้ชม แต่จะทำให้ต้นนั้นโทรมนะครับ แล้วก็การเจริญเติบโตนั้น ช้านะครับ ก็จะมีผลต่อการออกดอกแทงจันทร์ใน อนาคตนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ ถ้าคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ